อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะขอสวัสดี ในนามครูชื่อ นางสาวนุระไอนี อับดุลรามาน ค่ะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการติวเอเน็ตในเนื้อหาวิชา สาระการประกอบอาชีพของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ค่ะเรามาเรียนรู้เรื่องในหัวข้อชุดที่ 5 ข้อที่ 4 เรื่องความหมายของการแก้ปัญหาความเสี่ยงนะคะ การแก้ปัญหาความเสี่ยงหมายถึง การทำให้เกิดสภาพการที่เราคาดหวัง การที่คนจำนวนมากไม่สามารถแก้ปัญหาคนเอง หรือผู้บริหารไม่สามารถจะแก้ปัญหาหน่วยงานของคนได้ ถึงแม้จะรู้สภาพเรื่องเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถไปสู่เป้าหมายได้ ทางนี้เพราะปัญหาอาจมีมากรุนแรง มีความสลับซับซ้อนคลุมเครือ และแฝงไว้ด้วยปัญหาอื่นๆ เป็นต้น การแก้ปัญหาความเสี่ยงมี 4 ขั้นตอน 1. ขั้นระบุปัญหา เป็นขั้นแรกที่มีความสำคัญ เพราะถ้าเราไม่ทราบปัญหาเราก็ไม่มีการแก้ปัญหาได้ จำเป็นต้องหาสาเหตุแก้ปัญหา แล้วจะนำสาเหตุนั้นมาเรียงลำดับความสำคัญ อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล 2. ขั้นสาเหตุของปัญหา การหาสาเหตุของปัญหาไม่ถูกต้องจะทำให้การแก้ปัญหาผิดไป ซึ่งตามปกติคนเรามักจะยึดติดกับแนวคิดหรือความรู้เดิมๆ ทำให้มองเห็นปัญหาแต่เพียงด้านที่สัมพันธ์สอดคล้องกับแนวคิดนั้นๆ ค่ะ เรามาดูข้อที่ 3 ต่อนะคะ ขั้นการกำหนดจุดมุ่งหมาย ในการแก้ปัญหา การคัดเลือกสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหานั้นนำไปหาแนวทางแก้ไขได้ จะทำให้ปัญหานั้นได้รับการแก้ไข เช่น ปัญหาอัตราคนเพิ่มของประชากร หรือมาจากสาเหตุอะไร คนเกิดมาก คนหายน้อย หรือคนอพยพเข้ามามาก เป็นต้น 4. ขั้นกำหนดแนวทางแก้ปัญหา การกำหนดทางเลือกในการแก้ปัญหา ซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่สามารถนำไปใช้ หรือแก้ปัญหาได้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงอุดมการณ์หรืออุดมคติ หรือทางเลือกนั้นสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ ทางที่วัดเป็นตัวเงินได้และไม่สามารถวัดเป็นตัวเงินได้ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชุดที่ 5 ข้อที่ 4 ขอบคุณค่ะ